I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ อัปเดตล่าสุดนะครับเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของแอนดรูโรเบอร์สัน ตอนนี้นะครับเจมส์เพียร์สได้รายงานมานะครับว่าแอนดรูโรเบอร์สันได้เดินทางกลับมายังสโมสรลิเวอร์พูลณตอนนี้แล้วนะครับ โดยโรเบอร์สันได้รับบาดเจ็บจังหวะเข้าปะทะกับอูไนซิมอนผู้รักษาประตูทีมชาติสเปน ในเกมค่ำคืนที่ผ่านมานะครับและจากการรายงานเบื้องต้นของสตีฟคลาร์กผู้จัดการทีมชาติสกอตแลนด์ก็ได้ระบุว่าโรเบอร์สันมีอาการบาดเจ็บนะครับนั่นก็คือไหล่หลุดนะครับท่านผู้ชมโอ้โห โดยตอนนี้โรเบอร์สันเดินทางมาถึงสโมสรลิเวอร์พูลแล้วตั้งแต่ค่ำคืนที่ผ่านมาและกำลังเตรียมที่จะเข้ารับการสแกนอย่างละเอียดในขั้นตอนต่อไปเพื่อดูความเสียหายที่เกิดขึ้นแต่คาดการณ์กันว่าน่าจะต้องพักหลายสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ งานเข้าสำหรับลิเวอร์พูลนะฮะโอ้ยไปเล่นทีมชาติทีไรเจ็บกลับมานะครับโดยการไหล่หลุดนะครับโอ้โหค่อนข้างยากนะครับท่านผู้ชมก็น่าจะพักหลายสัปดาห์เลยนะฮะแล้วจะเป็นโอกาสของทางด้านคอสตาสมิการนะฮะจะได้ลงเล่นแทน อัปเดตนักเตะของหงส์แดงลิเวอร์พูลครับที่มีอาการบาดเจ็บหลังจากสิ้นสุดในช่วงสัปดาห์ของการแข่งขันทีมชาติไปแล้วนะฮะลิเวอร์พูลของพวกเราก็มีคิวเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันซึ่งเป็นศึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์นะครับแมตช์แรกของฤดูกาลนี้ในวันเสาร์ที่ 21 ตุลาคมนี้และเมื่อถึงณตอนนั้นคาดการณ์กันว่าก็จะได้ผู้เล่นตัวหลักๆกลับคืนมาสู่ทีมนะครับ โดยโคดี้ กาโปนครับที่บาดเจ็บหัวเข่านะฮะคาดการณ์กันว่าน่าจะกลับมาหลังจากพักเบรกทีมชาติส่วนติโก้อาคันตาร่านะครับที่เคยล้มเหลวในการฟื้นฟูสภาพร่างกายตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วนะครับและน่าจะกลับมาช่วงพักเบรกทีมชาติส่วนดิโก้โจต้านะครับไม่ได้บาดเจ็บแต่โดนโทษแบน1นัดนะครับก็ชดใช้ครบแล้วและล่าสุดเป็นสเตฟานบาสเซติกนะครับที่บาดเจ็บกล้ามเนื้อน่องก็จะพร้อมกลับมาเป็นตัวเลือกนัดเจอกับเอเวอร์ตันนะครับส่วนในรายของเอ็ดดี้โรเบอร์สันนะครับต้องพักหลายสัปดาห์นะครับนี่คืออัปเดตนะครับนักเตะ4คนที่คาดการณ์กันว่าพร้อมคืนสู่ทีมชุดใหญ่ของหงส์แดง ในอีกครั้งในเกมพบกับเอเวอร์ตันนะครับหลังจากพักเบรกทีมชาติ2สัปดาห์และหลังจากนั้นให้เจอเกมคล็อปมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งมากขึ้นทีเดียวนะฮะ ก็เหลือการลงเล่นให้กับทีมชาติอีกนะครับในอีกสัปดาห์หนึ่งนะฮะก็ขออย่าให้ผู้เล่นที่ไปเตะ ในนามทีมชาตินั้นมีอาการบาดเจ็บกลับมาเลยนะฮะ ก็อยากเห็นขุมกำลังแบบเต็มสูบจริงๆนะฮะ ถ้าหากได้เตโกอาคันตาร่าบาเซติกกลับมาแดนกลางจะแข็งแกร่งยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ตัวเลือกที่ ยังมีอยู่แล้วนะครับก็ภาวนาอย่าให้เจ็บซ้ำเพิ่มเติมนะครับคนที่เล่นกับทีมชาตินะครับล่าสุดก็เสียแอนดี้โรเบอร์สันไปแล้ว ติดตามสถานการณ์ของทางด้านอังแรกันหน่อยนะครับล่าสุดครับแกมไบลี่จาก 90 มิลฟุตบอลนะฮะ เขาออกมาให้ข้อมูลนะครับที่น่าสนใจเลยนะครับโดยเขาบอกว่าหลายคนเชื่อว่าอังแรทรินดาเด้นะครับกำลังเป็นกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดในลีกบราซิลณขณะนี้และ ก็เข้าใจดีกันว่าลิเวอร์พูลกำลังจับตาดูสถานการณ์ของเขากับฟูมิเนเซ่ในรอบชิงชนะเลิศในศึกโคปาลิโปตาโดเรสที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทางโบคาจูเนียในเดือนพฤศจิกายนนี้อย่างใกล้ชิดคือตอนนี้เนี่ยแมวมองไปดูฟอร์มกันเล่นหลายนัดแล้วนะครับก็น่าจะเป็นคนนี้นะครับท่านผู้ชมในตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมหน้าหนาวนี้น่าจะได้ เห็นย้ายมาสู่ลิเวอร์พูลนะครับ โดยสิ่งที่ผมได้ยินมาก็คือเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ อยู่ในลิสต์รายชื่อที่ลิเวอร์พูลต้องการเสริมทัพมากๆโดยลิเวอร์พูลนั้นสนใจเขาจริงๆและสำหรับเดือนมกราคมนี้นะฮะน่าจะเป็นการบ่งบอกในว่า อังแรน่าจะย้ายเข้าสู่ลิเวอร์พูล และผมคงแปลกใจนะครับถ้าหากเขาไม่ได้ย้ายออกจากฟูมิเนเซ่ในตลาดการซื้อขายนักเตะรอบที่2นี้ยังไงก็คือย้ายแน่นอนนะครับจุดหมายปลายทางน่าจะเป็นลิเวอร์พูลเขาจะย้ายมาลิเวอร์พูลไหมผมคิดว่าพวกเขาเป็นคนแรกที่อยู่ในลิสต์รายชื่อสำหรับความสนใจของลิเวอร์พูลหลังจากที่พวกเขาเคยพยายามในการคว้าตัวอังแรมาแล้วในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับและตอนนี้พวกเขากำลังรอ ให้อังแรนั้นพร้อมย้ายทีมสำหรับเดือนมกราคมและมีแนวโน้มมากเลยนะครับว่าอังแรจะได้ ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลในถิ่นแอนฟิลด์ในที่สุดนะครับ ก็แน่นอนนะฮะตรงตำแหน่งกองกลางตัวรับนะครับที่ขาดอยู่นะฮะ วัตตุรุเอนโดนะครับกองกลางตัวรับชาวญี่ปุ่นรับตัวเองยังไม่ได้เป็นตัวหลักของหงส์แดงลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีก วัตตุรุเอนโดนะครับกองกลางตัวรับชาวญี่ปุ่นในวัย 30 ปีของลิเวอร์พูลก็ได้ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมอุ่นเครื่อง ทีมชาติญี่ปุ่นของเขานะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทีมชาติแคนาดาในวันที่ 13 ตุลาคมนี้โดยเจ้าตัวนะครับก็ได้พูดถึงการที่เขายังไม่ได้มีชั่วโมงในการลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกให้กับลิเวอร์พูลมากเท่าที่ควรนักในตอนนี้หลังจากไม่เคยได้รับโอกาสลงสนามในเกมลีกให้กับหงส์แดงแบบคร่าวๆ10 นาทีเลยสักเกมนะฮะตอนนี้เท่านั้นเขาก็จะขอทำงานหนักอย่างเต็มที่ต่อไปเพื่อเฝ้ารอในช่วงเวลาที่เขาจะได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องเมื่อถูกถามเกี่ยวกับสถานการณ์ของเขาณตอนนี้กับลิเวอร์พูลเอนโดก็กล่าวว่าผมเองก็ไม่ได้รับความไว้วางใจมากนักจากโค้ชเมื่อเปรียบเทียบกับผู้เล่นคนอื่นที่ได้ลงเล่นในช่วงนี้แต่ผมก็ยังคงเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอกับการลงเล่นให้กับทีมผมตั้งเป้านะครับที่จะเป็นผู้เล่นได้ลงสนามให้กับต้นสังกัดอย่างสม่ำเสมอโดยพูดทิ้งท้ายไว้ว่าผมทุ่มเท 100% อยู่เสมอในทุกนาทีที่ได้ลงเล่น ไม่ว่าจะได้ลงเล่นมากน้อยแค่ไหนก็ตาม ผมมองว่าการทำแบบนี้จะช่วยให้ตัวเองได้รับโอกาสลงสนามให้กับทีมมากขึ้นนะครับ โดยสำหรับผลงานการลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลในตอนนี้วาตารุเอนโดนั้น เจ้าตัวลงสนามให้กับลิเวอร์พูลไปแล้ว 8 เกมนะครับจากการลงแข่งขันในทุกรายการ โดยแบ่งเป็นศึกพรีเมียร์ลีก 5 เกมยูฟ่ายูโรปาลีก 2 เกม และคาราบาวคัพ 1 เกม โดยที่เอนโดลงเล่นในศึกคาราบาวคัพนี่เองนะครับเป็นเกมเดียวในนี้ ที่เขาลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลแบบครบ 90 นาทีเต็มนะครับก็ยังอยู่ในช่วงปรับตัวนะฮะ ไม่ทนแล้วยูริเตลมันนะครับเล็งชิงแอสตันวิลล่าช่วงเดือนมกราคม หมดความอดทนเซลังปูดนะครับว่ายูริเตลมันมิดฟิลด์ตกอับของอาร์เซนวิลล่าเล็งที่จะอำลาทีมในช่วงตลาดการสแกนนักเตะเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ แม้ว่าเพิ่งจะย้ายมาร่วมทัพสิงห์ผงาดในช่วงซัมเมอร์ก็ตามนะครับ ยูริเตลมันนะครับกองกลางชาวเบลเยียมของอาร์เซนวิลล่าสโมสรดังในศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษมีแผนที่จะเก็บเข้าของอำลาถิ่นวิลล่าพาร์คในช่วงตลาดการสแกนนักเตะเดือนมกราคมนี้นะครับเนื่องจากไม่ค่อยได้รับโอกาสโชว์ฝีเท้าตามการรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อแวดวงลูกหนังชื่อดังของอังกฤษเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ โดยดาวเตะในวัย 26 ปีเพิ่งย้ายมาร่วมทัพสิงห์ผงาดแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังจากหมดสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้ทว่าฤดูกาลนี้ถึงแม้ลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกครบทั้ง 8 นัดแต่ก็เป็นการลงสนามในฐานะตัวสำรองทั้งหมดนะครับแถมส่วนใหญ่ถูกส่งลงไปเล่นในช่วงไม่กี่นาทีสุดท้าย นั่นทำให้นะครับยูริเตลมันรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากกับบทบาทของตัวเองในทีมแอสตันวิลล่าและเชื่อว่าเจ้าตัวเริ่มมีปัญหากับกุนซืออูไนเอเมรี่อีกด้วยโดยฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุนะครับว่าอดีตแข้งเลสเตอร์ซิตี้พร้อมจะโบกมือลาอัมราทินวิลล่าพาร์คเมื่อตลาดนักเตะรอบ2เปิดฉากขึ้นถึงแม้จะเพิ่งย้ายมาอยู่กับสโมสรได้ไม่กี่เดือนก็ตามนะฮะโอ้โห ครั้งหนึ่งนะฮะเคยมีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลอย่างหนักนะครับ ก็เจอร์เก้นคล็อปบอสของเราไม่ซื้อนะฮะแสดงว่าบอสของเรานี้น่าจะอ่านเกมขาดนะครับหรืออาจจะอ่านเกมแล้วครับว่าไม่เหมาะกับลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้นักเตะฟอร์มตกลงด้วยนะฮะท่านผู้ชมโอ้โหสายตาของเจอร์เก้นคล็อปนั้นเฉียบคมจริงๆ เราปิดท้ายกันที่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับกลับไปรับใช้ทีมชาติอาร์เจนตินา โชว์ฟอร์มไร่เวทมนต์นะครับแหวกกลางวงล้อมผู้เล่นปารากวัยถึง7คนนะฮะยังเอาไม่อยู่นะฮะในกรอบเขตโทษซึ่งในเกมนี้เล่นดีมากๆนะครับท่านผู้ชมโดยเหตุผลที่เล่นดีก็คือเจ้าตัวมาเล่นในตำแหน่งที่ถนัดนะครับแม็กก้าของเราก็คือยืนในตำแหน่งกองกลางตัวรุกนั่นเองนะฮะโอ้โห ไม่รู้ว่าเจอร์เก้นคล็อปได้ดูอยู่หรือเปล่านะครับเกมอาร์เจนตินาไหลลื่นมากๆนะครับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็แม็กอลิสเตอร์นะครับก็ได้คะแนนความสามารถไปถึง8คะแนนนะครับในเกมนี้เป็นผู้เล่นที่ค่อนข้างที่จะทำให้ทีมชาติอาร์เจนตินานั้นนะครับมีเกมรุกที่น่ากลัวเลยทีเดียวนะครับแม็กกาก็ ยอมรับนะครับว่าตัวเองนั้นถนัดในการเล่นเกมรุกมากกว่านะครับเห็นแล้วก็อับเสียดายนิดๆนะครับไม่รู้ว่าเจอร์เก้นคล็อปจะคิดยังไงนะฮะแต่ต้องยอมรับด้วยว่าแม็กก้านะครับมืออาชีพสุดๆเขาก็ยอมลงเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับให้กับลิเวอร์พูลในตอนนี้นะฮะซึ่งเขาก็ออกมายอมรับนะครับว่าเขาก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดแต่ในเรื่องของการจับที่เขาลงไปเล่นเป็นกองกลางตัวรับก็มีการเล่นที่ผิดพลาดบ่อยนะครับลิเวอร์พูลเสียประตูค่อนข้างเยอะจากความผิดพลาดของแม็กก้านะฮะท่านผู้ชมแต่ตอนนี้เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับเราต้องการกองกลางตัวรับเพื่อเข้ามา support นะครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เขาจะได้ขยับขึ้นมาเล่นในตำแหน่งที่ถูกต้องสักทีนะฮะเมื่อคืนนี้ใครได้ดูเกมทีมชาติอาร์เจนตินานะครับได้ลงเล่นเนี่ยเห็นได้ชัดเจนเลยครับว่าแม็กก้านั้นโชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะครับเขามีความสุขนะครับร่ายเวทมนต์ออกมาเหมือนเต้นระบำอยู่บนฟลอร์หญ้ายังไงอย่างนั้นเลยนะครับเจอร์เก้นคล็อปอาจจะนั่งดูอยู่แน่ๆนะฮะถ้าเจอร์เก้นคล็อปดูอยู่ก็ หากองกลางตัวรับเร็วๆนะฮะลงมาเล่นนะครับแล้วก็อาจจะให้เอนโดลงมาเล่นกองกลางตัวรับแล้วให้อิสระกับแม็กอลิสเตอร์นะครับแอดมินก็มีคลิปนะครับในจังหวะที่แม็กอลิสเตอร์ลงเล่นให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาให้ได้ดูกันด้วยนะครับเราไปชมกันไม่รู้ว่าบอสจะได้ดูหรือเปล่านะครับเกมนี้นะฮะดูครับแม็กอลิสเตอร์แบก7คนนะครับ1
เลย
2 3 4 5 6 7ครับโอ้โหโดนนำฟาวกรรมการไม่ให้นะโอ้โห ดูภาพช้าชัดๆเน้นๆอีกครั้งนะครับ วอลเล่ผิดทางแล้วจับลูกนี้คึงหลอก1 2 3คึงมา4 5 6โดนเตะบอฟาวครับ บอสดูอยู่หรือเปล่าครับแบบนี้ครับโอ้โหดูครับ นี่คือสุข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ 13 ตุลาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่พวกท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ